เลขคู่พลังเบอร์ พลังแห่งตัวเลข 34 เลขนี้นะครับพูดถึงพลังงานในด้านบวกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นเลิศกล้าหาญกล้าพูดกล้าทำเปิดเผยทำการใดก็คล่องแคล่วว่องไวแล้วก็เป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งด้วยนะครับ แต่พอเป็นพลังงานในด้านลบนี่สิ เขามักจะเจอกับความลำบากอยู่เสมอรวมถึงประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิต ที่อาจทำให้ถึงขั้นเป็นพิการเดินไม่ได้หรือไม่ก็พิการทางสมองก็ได้นะครับ ใครที่มีเลข 34 อยู่ในชีวิต สิ่งที่อยากจะเตือนคุณในการดำเนินชีวิตนะครับ ให้จำไว้ว่า อุบัติเหตุมักเกิดจากความประมาท ดังนั้นให้ท่องคาถาไว้เสมอนะครับว่าทำอะไรเนี่ยอย่าประมาทอย่าประมาทท่องไว้นะครับ เลขคู่พลังเบอร์